ปากปากกา
อะไรผสมกันแล้วได้สีดำ เราจะไปที่ไหนกันคะ
ที่ตลาดโก้งโค้งค่ะอ้วนมากค่ะไม่เอาค่ะไม่เอาดิฉันเข้าไปนะคะ
เราจะไป ตลาดโก้งโค้ง ทำไมต้องตลาดโก้งโค้งรู้ไหม เพราะบาทก็ไม่รู้ทำทรง
ว่ามันต้องอะไรหยิบของของมันแบอยู่กับพื้นใช่ไหม
เอ้ยเธอพูดเหมือนแม่เลยอ่ะ
เอาจริง
แม่ก็บอกว่าห้ามนั่งเลือกของต้องโก้งโค้งอ่ะ เอา
ๆอ่า
แต่บาทคิดว่ามันเป็นที่พื้นนะว่าแบบว่าพื้นที่มันอยู่ตรงโค้งหรือเปล่าเลยเป็นตลาดโก้งโค้ง
ก็คือ ไม่ใช่เธอประวัติของมันก็คือแบบว่าเอ้ยทางนี้ใช่ไหม
เฮ้ยตรงไปก็ได้เลี้ยวก็ได้นะเล็กบอก
สมัยก่อนมันแบของกับพื้นแบบเวลาคนจะหยิบจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องก้มลงไปหาพ่อค้าแม่ค้าก็เลยเป็นตลาดโก้งโค้ง
อืม ก็คนปวดหลังไม่แนะนำให้ไปนะ
ค่ะแต่ในปัจจุบันนี้เขาก็ตั้งร้านขึ้นมาแล้วไง
<laughs> แต่วันนี้เราจะไประบายสีกันค่ะมันเป็นเวิร์กช็อปเปิดใหม่
แต่ไม่รู้ว่าคนจะเยอะหรือเปล่าวันนี้น่าจะเยอะ
คนเยอะ ยังไงแล้วมันทะลุตรงนี้
อ๋อ แล้วคือจริงๆอันเนี้ยมันไม่เนินสุดรถฉันนะโอ้โห เสียวขานิดนึง
<laughs>
นี่นะคะมีรถกำลังหลั่งไหลเข้าไปทางอำเภอบางปะ
ได้ยินนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าจะไปที่เดียวกับพวกเราไหม
เดี๋ยวเราเราถึงแล้วเราไปดูกันเลย
รายการทีวีเวอร์
ว้าว ว้าว
โอ้โหคนโคตร
ตอนนี้เราถึงตลาดโก้งโค้งแล้วคนเยอะมาก
คนเยอะมากฉัน ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้
ที่จอดรถมีที่จอดรถมีคนประมาณเจ็ดแสนสามหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบแปดคน
อยู่ที่นี่และที่แห่งนี้
ทุกคนมาล้วนมาระบายสีแบบเราหรือเปล่า
นั่นน่ะสิถ้ามาระบายสีแบบเราเนี่ยมันจะเหลือตุ๊กตาอะไรให้เราระบาย
อันไหนคือที่ระบายสี
เขาบอกอยู่กลางตลาด
เธอฉันจะถ่ายอันนี้
ให้ฉันถ่ายให้อะนะกดละ หมายถึงให้กดวิดีโอเหรอ
สวยปะ
มันต้องเพิ่มแสงนิดนึง อ่าโอเค ก็สวยนะ
ไม่กลัววะ
โอ้ยเต้าหมูกระทะแม่กาล
เตาหมูกระทะด้วย
มากับอินฟู
น่าเอาเตาไปใส่ข้าวกินที่บ้าน
ไฮโซเก๋ไก่สไลเดอร์
ค่อนข้างร้อน เราได้ที่รองแก้วแล้วนะ ห้าสิบเก้าบาท เปล่า อืมค่อนข้างร้อน ทำรูปอะไรดี ไปดูกันดีกว่า ที่ของเรานั้นกำลังทำพวงกุญแจนะคะ มีให้ทำด้วย ว้าว นี่คือคอนเซ็ปต์เรือเล็กควรออกจากฝั่งนะคะ feeling ดีมาก เธอสวยละ
เออเป็นไงของฉันนะ
ว้าวนี่นะคะ
P A
เรียงพวงกุญแจ
N
นี่ ลัตตี้กี่ตัวก็ได้อะ
ตัวละห้าบาท แล้วก็มีอะไรให้แต่ง
อ่า
นี่ โชว์
นี่สวยกว่า ทำอะไรข้างบนดีอ่ะเรือไหม มันไม่มีสีดำอ่ะทุกคน อะไรผสมกันแล้วได้สีดำ เราพลาดแล้ว ถ้าเราระบายตูดก่อนแล้วเราก็คว่ำลง เราเซอร์ไพรส์ดีกว่า เดี๋ยวรอเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะคะ
ใครก็ได้หลบไปจากตรงนี้หน่อย พี่หลบหน่อยได้ไหม
อะไรอ่ะ
เครื่องบินตี
ไหนแบบไหน
เดี๋ยวแล้วอยู่นี่
ติดคนอื่นอ่ะเอาแบบ มันต้องแบบไม่มี ไม่มีอะไรข้างหลังอ่ะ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  จะได้ไหมเนี่ยเครื่องบินอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นรอยไหม
มัน มันจะได้ไหมเครื่องบิน
ไม้ไม้
อ๋อ เหตุการณ์ก็คือเครื่องบินมันขึ้นไปติดอยู่บนนู้นนะ ย้ายที่นั่งแป๊บ เขามีตีค้องด้วย ไปแล้ว พี่แป้ง จะเสร็จหรือยังปันเบื่อแล้ว เบื่อแล้วเมื่อคุณทำเสร็จแล้วแต่อีกคนยังทำไม่เสร็จ พวงกุญจงพวงกุญแจ ว้าวมันมีปลาด้วยนะทุกคน แล้วถ้าเราทำโทรศัพท์ตกไป เห็นหน้าฉัน ต้องเห็นหน้าด้วย
ต้องเห็นด้วยแล้วก็ต้องทำความไม่เห็น
มันมีหลายอย่างมากนะคะ มุมนี้เลยในที่สุดเราก็เดินเสร็จแล้วนะคะทุกคนตลาดโก้งโค้ง
ทำไมต้องมีฉันอยู่ในคลิป
ได้มัทฉะอันนี้เดี๋ยวไปไปโมเสกออกให้
อ๋อ
เรามีมัทฉะมะนาวหนึ่งแก้วที่เขาบอกว่า
เนี่ยถ้าฉันสวยๆแบบนี้
ไม่มีน้ำตาล อ่า เราได้อะไร ขนมเบื้อง ร้านดัง ดังปะ คนเยอะนะ
ฉันว่าแบบขนมเบื้องมันเป็นอะไรที่แบบคนซื้อติดมือง่ายๆ
เหรอ ขอผลงานก่อน กุญแจ
มีอะไรเธอ พี่ดิงน่ารักไหมคะ
อันนี้ดีกว่า มีใช้ฝีมือ
แต่ว่าอันนี้คือใช้งานได้จริงถามว่าอันนี้คือใช้งานได้จริงไหม
อ้าว ทำไมจะไม่ได้ ตรงนี้เลยอาจจะ
สาบานว่าใช้จริง
อาจจะใช้ไปมันเย็นมือแล้วถืออย่างนี้
ก็คือยายเห็นแต่ว่าทิ้งไว้ที่บ้านอะ
อืม
แต่เนี้ยน่ารักรู้สึกแบบเออมัน
อยากให้เห็นนะว่าไม่เอาไปห้อยอ่ะ
กระไหล ห้อยค่ะแต่ไม่รู้จะห้อยอะไรเหมือนกันห้อยกุญแจรถไปสักที
คอนเซปต์เป็นดาวที่มีความมืดแล้วข้างหลังเป็นทะเลมีดาวเหมือนกัน ดาวค่อยๆเปล่งแสงอาจารย์อาจารย์อาจารย์
ปกติอะ คอนเซ็ปต์มันอาจจะมาก่อนวาดรูปใช่ไหมว่าวันนี้ฉันจะวาดอะไรแต่อันนี้ไม่นะคะเพราะว่า วาดไปแล้วก็เละเทะแล้วก็คิดว่าเออกูมานั่งคิดคอนเซ็ปต์ให้ดูมี story
ไม่ใช่ มันมีคอนเซปต์ตั้งแต่ก่อนวาดแล้วบ้าบอ
อ๋อ
ห้อยตรงไหนดี
รถ
หัวงูไปเธอหักหักหัวงูขึ้นมาดิ
โอ้ยลิตเตอร์
Let's go ไปแล้ว เราต้องปิดคลิปแล้วล่ะ เดี๋ยวมันคลิป เอ่อคำพูดปิดคลิปก่อนนะ ตลาดโก้งโค้ง เดินโด่งโด่ง
เดินตูดโด่งเฮ้ย
หาหนมเบื้องไม่เห็น มาตั้งแต่คนเยอะจนตอนนี้คนหายไปหมดแล้วอะ บายบายโก้งโค้ง ชนแก้ว